กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยในช่อง San ha ha ha. วันนี้ผมก็จะพา ทุกท่านเฮ้ย ไม่ได้พาเด็กนะ วันนี้ผมก็จะไปเปลี่ยนโซ่สเตอร์ผม ไม่แน่ใจนะครับว่าจะเปลี่ยนหรือว่าจะซื้อไปเปลี่ยนเองแต่ในใจผมนะผมอยากจะซื้อไปเปลี่ยนเองมากกว่า เราก็จะไปดูที่ สามย่านนะครับผม ใครที่เข้ามาดูแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ผมจะขอบใจเป็นอย่างยิ่งเลยและขอบคุณมากด้วยครับ วันนี้เราก็จะขี่แบบชิวๆนะครับขี่ไปเรื่อยๆเราไม่ได้รีบร้อนนะครับวันนี้ เออตลาด รถผมก็ยังไม่ค่อยมีของแต่งอะไรมากมายเลยนะครับ ใครที่ใจดีก็สามารถ ช่วยสนับสนุนผมหน่อยเออ ช่วยซื้อของแต่งมาให้ใส่ที อุ้ย เหยียบอะไรวะเมื่อกี้ เสียงดังปุ๊กเลย ยางรั่วแล้วมั้ง เออ เตอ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  เออวันนี้ขับรถชิลจังวะ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาบอกอะไรอย่างหนึ่งนะครับ บางทีผมก็จะไม่ได้ใช้ รถคันนี้ถ่ายคลิปนะครับ บางทีผมก็จะมี ร้อยยี่สิบห้า ประมาณคันหนึ่งที่ผมมีมานานแล้ว บางทีผมก็จะใช้รถคันนั้นเนี่ยครับมาถ่ายคลิป ก็ไม่ต้องสงสัยนะครับว่ารถใครก็รถผมเองนี่แหละ แหมเล้าจริงๆเลยเพื่อนคนนี้ เราจะไปตรงนะครับ เออเบื่อจริงไฟแดง เราไม่ชอบติดไฟแดงเลยอะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวมารอดูครับว่าผมจะเข้าไปร้านไหน ผมก็ไม่ค่อยรู้ด้วยว่าแถว อำเภอแกลงสามย่านเนี่ยมันมีร้านไหนที่ว่า มีชุดโซ่สเตอร์บ้าง เพราะว่ารถผมเนี่ยสองปีแล้วยังไม่ได้เปลี่ยนโซ่สเตอร์เลย รถผมสองปีแล้วนะครับผม สองปีแล้ววิ่งได้กี่กิโลเนี่ย ดูก่อน สองปีแล้ววิ่งได้ สองหมื่นห้าพันห้าร้อยสี่สิบแปดกิโลตอนนี้ รถใครที่ว่าขับ อาร์ สิบห้า อยู่ตอนนี้นะครับ ช่วยบอกผมที สองปีเนี่ยท่านวิ่งได้กี่กิโลเม้นมาบอกทีครับผม เผื่อเผื่อว่าผมจะวิ่งน้อยกว่าคนอื่นๆ ตอนนี้ผมก็พยายามขี่ไปเรื่อยๆแล้วก็มอง หาร้าน หรือหาศูนย์ยามาฮ่าอะไรอย่างเงี้ย โอเคเราก็มาถึงสามย่านแล้ว เลี้ยวซ้ายนะครับผม เดี๋ยวดูร้านนี้ก่อนนะครับร้านเจ๊หญิง เดี๋ยวดูร้านนี้ก่อนว่ามีของหรือเปล่า เดี๋ยวเข้าไปถามก่อนครับ ฮะ ไป มาดิ ไปด้วยกัน เอ้าเข้าข้างมาถามไง มีชุดโซ่สเตอร์ของ อาร์ สิบห้า ไหมครับ
ชุดโซ่สเตอร์ อาร์ สิบห้า
ฮะ
อาร์ สิบห้า ชุดโซ่สเตอร์
อันนี้ อันนี้มันตัวนิวไม่ใช่เหรอ
ตัว สองพันสิบเจ็ด ครับ ตัวนิวอะ
จะดูสเตอร์แล้วจะใช้กี่ฟันอ่ะ
ใช้อันนี้เท่าไหร่นะสี่สิบแปดอะ
ไม่รู้อ่ะ
ประมาณสี่สิบแปดแหละครับ
มันมีสี่เก้าสี่เจ็ด
เอาสี่เจ็ดก็ได้ฮะ
ตัวเดียวรู้ว่าชุดหนึ่ง
ชุดหนึ่งครับ เข้าดูของแต่งอะ ถอดหมวกกันน็อกแต่ถือเข้าไปดีกว่า
มีอะไร
เฮ้ยของแต่งร้อยห้าไง ไปครับผมเดี๋ยวพาเข้าไปดูของข้างในร้าน มีไหมครับ อ้าวอยู่ไหนล่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเข้าไปดูข้างใน
ไปดูก่อนมันตัวไหนแน่มันน็อตรอบในหรือรอบนอกมันมีสองตัวใช่ปะ เนี่ย อา สิบห้า ตัวสิบเจ็ดนี่มันจะเป็นน็อตรอบนอกอันนี้ตัวเก่าน็อตรอบในเดี๋ยวไปดูก่อน
น่าจะเป็นตัวรอบนอกนะ
เออนี่รอบใน
มันเป็นตัวรอบนอก นะ
รอบนอก
มีขาจับ
นี่ขวดอะไร เนี่ย ขวดปั๊มรอยมันก็ อันนี้สิบห้าสี่เก้า
อันนั้นที่หยิบไปมันเบอร์แปด
แล้วก็อันนี้จะเอา ตัวนี้สี่หก
ใช่
สี่สี่หก
โอเคครับผมก็ซื้อ ชุดโซ่สเตอร์เรียบร้อยแล้ว แล้วก็กลับบ้านดีกว่า ไป โคตรหนักเลยกระเป๋า ไม่ได้หนักตังค์อะ หนักโซ่สเตอร์เนี่ยแหละแม่ง ไม่ได้เอากระเป๋าใหญ่มาใส่ด้วยใส่กระเป๋าเล็กมา โอ้ยโคตรหนักเลยดูดิ ตอนนี้ก็รีบกลับบ้านแล้วครับ เย็นแล้ว เดี๋ยวไปถึงบ้านก็ผมก็ต้องไปนั่งเปลี่ยนอีก ตอนเปลี่ยนนี่ผมต้องถ่ายปะวะ ถ่ายเนาะเดี๋ยวจะให้ดูว่าผมเปลี่ยนเองจริงเว้ย ผมเปลี่ยนอยู่หน้าห้องจริง เออ เฮ้ยพี่ตำรวจเฮ้ย พี่จา นี่มีมีมีเหลือบตามอง <laughs> มีเหลือบตามองเลย เขาแอบมองเราเราก็แอบมองเขา เขาตามมาบอกว่าไม่ตามนี่หว่า <laughs> ไปเลย นะเรารู้นี่หว่าแม่งเอ้ย โอเคครับผมก็เดี๋ยวกลับไปดูตอนที่ผมนั่งเปลี่ยนโซ่สเตอร์ดีกว่านะ คลิปมันจะได้ไม่ต้องยาวมาก เดี๋ยวผม ไปเปลี่ยนโซ่สเตอร์กัน